ตามกันต่อกับเหตุการณ์สุดสะเทือนขวัญนะครับอดีตตำรวจคลั่งกราดยิงกว่าสามสิบศพเมื่อสักครู่ที่ได้สัมภาษณ์พี่ธนงศักดิ์ผู้สื่อข่าวช่องสามน้ำเสียงของพี่เขาบอกทุกอย่างนะฮะเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเข้าไปคุยกับคุณครูผู้ที่ประสบเหตุ
ค่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่สุดจะสะเทือนขวัญจริงๆตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยยังไม่นิ่งแต่ว่ารายงานล่าสุด คือสามสิบหกศพนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บสิบสองรายในจำนวนนี้สิบสองรายเนี่ยแปดรายอาการสาหัสนะครับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ทีนี้ถ้าเราดูในตัวเลขของผู้เสียชีวิตปรากฏว่าเป็นเด็กชายเนี่ย ยี่สิบเอ็ดคน เป็นเด็กหญิง สามคนในจำนวนของเด็กๆทั้งหมด อายุ สองถึงสาม ขวบ จะมีผู้ใหญ่ ที่ประสบเหตุและเสียชีวิตอีกสิบสองคนทำให้ตัวเลขรวมของผู้เสียชีวิตคือสามสิบหก แต่ถ้าคุณผู้ชมดูจากตารางนี้นะครับซึ่งเราได้รับ จากหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่ ผู้เสียชีวิตเนี่ยจะกระจัดกระจายเลยครับ หลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอย่างที่พี่ธนงศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราไล่เหตุการณ์เมื่อสักครู่เพราะเป็นจุดแรกของเหตุการณ์เลย
ส่วนที่ถัดลงมาที่ทำการอบต.อุทัยสวรรค์นะคะสองคนที่เป็นเด็กชายหนึ่งคนกับผู้ใหญ่ชายอีกหนึ่งคนเนี่ยก็เมื่อกี้พี่ธนงศักดิ์ก็บอกแล้วว่าคือผู้ปกครองเป็นพ่อลูกกันนะคะคือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยอยู่ในอบต.นะคะ สองท่านนี้อยู่ด้านหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโดนยิงก่อนแล้วจากนั้นคนร้ายถึงจะเข้าไปในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แล้วก็ไล่ลงมาที่บ้านผู้ก่อเหตุก็มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดห้าคนนะคะที่ยืนยันได้แน่ๆก็คือมีตัวผู้ก่อเหตุเองนะคะที่ฆ่าตัวตาย แล้วก็มีภรรยา รวมถึงลูกชายวัยสามขวบนะคะสามชีวิตครอบครัวเขาสามชีวิตเขาฆ่าลูกเมียก่อนแล้วฆ่าตัวเองตายแต่ว่าอีกสองคนเนี่ยซึ่งเป็นผู้ใหญ่ชายหนึ่งและผู้ใหญ่หญิงอีกหนึ่งกำลังรอยืนยันอยู่นะคะว่าว่าเป็นใครคือมีรายงานด้วยว่าเขายิงเพื่อนบ้านเสียชีวิตตอนแรกรายงานบอกว่าเพื่อนเพื่อนบ้านเสียชีวิตหนึ่งคนก็เลยยังไม่แน่ใจว่าตัวเลขจะไปอยู่ในกลุ่มไหนนะคะถัดลงไปก็จะมีที่กลางบ้านท่าอุทัยบ้านหนองกรุงศรีสองจุดนี้น่าจะเป็นระหว่างทาง
ใช่ครับ
คาดว่าน่าจะเป็นระหว่างทางนะคะที่ขับรถออกจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อบต.อุทัยสวรรค์มุ่งหน้ากลับบ้านตัวเองเพราะว่าลักษณะเขาก็คือขับไปแล้วก็ชนดะค่ะ ขับกระบะไปชนใครชนเสร็จถ้าคนนั้นล้มลงตรงเข้าไปยิงอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลด้วย
และในจำนวนหนึ่งมากกว่าสิบสองคนนะครับที่ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลขณะนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับคุณหมอสาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำพูครับคุณหมอสุรพงษ์ผดุงเวียง
ค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เห็นว่าคุณหมอขณะนี้กำลังลงพื้นที่กำลังเข้าไปอยู่ในพื้นที่ใช่ไหมฮะตอนนี้ถึงไหนแล้วครับเนี่ย
ครับ อยู่อยู่ในพื้นที่ครับกำลังชันสูตร ศพครับจากการเรื่องการชันสูตรพลิกศพครับ
ขณะนี้คุณหมออยู่ในพื้นที่แล้วคุณหมอผมรบกวนนิดนึงช่วยบรรยายภาพได้ไหมครับว่าณเวลานี้ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นยังไงแล้วบ้างครับ
ก็ที่ตรงนี้ ก็จะมี ศพ ในในศูนย์นะครับรอการชันสูตรอยู่ สามสิบหกรายนะครับซึ่งทางสาธารณสุขเราก็ได้ส่งแพทย์พร้อมพนักงานสอบสวนนะครับเข้าทำการชันสูตรอยู่ครับผม
ครับศพที่กำลังทำการชันสูตรพอจะบอกข้อมูลเบื้องต้นได้ไหมครับว่าลักษณะการเสียชีวิตของแต่ละศพเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
อ๋อยังยังไม่ได้เสร็จครับเพราะว่าให้ทีมแพทย์กับพนักงานสอบสวนเข้าไปในพื้นที่อยู่ครับ
ตามที่เราได้รับรายงานเนี่ยครับ
ตอนนี้จะมีผู้ใหญ่ทาง ทางน่าจะเป็นทางตำรวจนะครับเข้ามาร่วมในพื้นที่ด้วยครับผม
ครับคุณหมอสุรพงษ์ครับคือตามที่เราได้รับรายงานรวมถึงภาพที่เราได้มีโอกาสเห็น คือลักษณะส่วนใหญ่ของศพที่เห็น
ครับ
ศีรษะทั้งนั้นเลย
ครับ
มีลักษณะเหมือนกับเป็นการยิงที่ศีรษะทั้งนั้นเลยตรงนี้ในข้อเท็จจริง
ครับ
คุณหมอพอจะมีข้อมูลไหมครับว่า ลักษณะในที่เกิดเหตุ เป็นยังไง
อ๋อในที่เกิดพอดีผมยังไม่ได้เข้าไปในในพื้นที่นะครับ แต่ว่าได้รับรายงานผมผมยังไม่ได้เข้าในอาคารเพราะว่ายังยัง สั่งการในเรื่องของการชันสูตรอยู่ครับผมแต่
ครับ
ค่ะ
รับทราบจากเบื้องต้นก็คือมีลักษณะบาดแผล เหมือนเหมือนถูกยิงก็มีนะครับ เดี๋ยวผมขอให้ทางทีมแพทย์เขาชันสูตรเรียบร้อยนะครับค่อยค่อยจะสรุปรายละเอียดให้นะครับ
ค่ะ ตัวเลขผู้บาดเจ็บล่ะคะยืนยันที่สิบสองคนไหมคะแล้วอาการสาหัสสักกี่คนคะ
เอ่อถ้าผู้บาดเจ็บที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลยังมีตัวเลขที่สิบห้ารายอยู่ครับก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลในพื้นที่สามรายแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลจังหวัดสองรายก็ยังเป็นห้ารายอยู่ครับที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นตัวเลขของผู้บาดเจ็บเนี่ยไม่ใช่สิบสองละตอนนี้คือสิบห้าที่ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลนะครับคุณหมอ
ครับใช่ครับผม
มีสามรายที่เสียชีวิตถูกไหมครับ
เสียชีวิตทั้งหมดห้า
ถ้ารวมเสียชีวิตที่โรงพยาบาลจะเป็นห้ารายครับ
ค่ะก็เท่ากับว่าขณะนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอยู่สิบรายใช่ไหมคะ
ก็จะเหลืออยู่ผู้บาดเจ็บ สิบรายถูกต้องครับ
อ่าอ่าในสิบรายนี้อาการสาหัสมากน้อยแค่ไหนคะมีรายไหนที่ต้องเป็นกังวลหรือเปล่าคะ
อ๋อมีที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดตอนนี้ผ่าตัดอยู่หนึ่งรายก็รอเข้าผ่าตัดอีกหนึ่งรายครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลอุดรหนึ่งรายครับ
ผ่าตัดหนึ่งรายรอผ่าตัดอีกหนึ่งราย
ค่ะ เอ่อเรื่องของเลือดนะคะเห็นมีประกาศรับบริจาคเลือดตอนนี้ถือได้ว่าขาดแคลนไหมคะ
ครับตอนนี้เรามีเลือดที่พอต่อการดูแลรักษาอยู่ครับ
อืม
อ๋อเลือดพอแล้วเหรอฮะ
ครับผมครับ
คือเมื่อสักครู่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูเนี่ยประสานมาในทำนองให้ประกาศ อยากจะได้การรับบริจาคเลือดในทุกกรุ๊ปสรุปตอนนี้พอแล้ว
อ๋อครับ อ่าครับตอนนี้พออยู่ครับผม
อ่ะยืนยันตรงนี้ว่าเลือดพอแล้วทีนี้อย่างนี้ฮะคุณหมอคือข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยคนร้ายนอกจากการก่อเหตุซึ่งใช้อาวุธปืนแล้ว มันมีอาวุธมีดเข้าไปร่วมในการก่อเหตุด้วย ผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่ที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยลักษณะเป็นอาการการถูกยิง หรือว่าการได้รับบาดเจ็บจากการถูกของ มีคมหรือของแข็งยังไงด้วยไหมครับ
ครับจากรายงานนี้ก็มีมีทั้งสามประเภทครับก็คือจากการถูก ถูกกระสุนปืนจากถูกของมีคมนะครับแล้วก็มีการบาดเจ็บจากการถูกถูกชนก็มีครับ
อืม อ่ะ
มีอะไรที่ต้องการความช่วยเหลือจากส่วนกลางไหมคะสามารถบอกทางนี้ได้เลยนะคะ
ครับผมตอนนี้ทางพื้นที่ทางทีมแพทย์พยาบาลเราก็ดูแลผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่ครับผมแล้วก็ได้จัดทีมเข้ามาชันสูตรพลิกศพร่วมกับพนักงานสอบสวนแล้วก็ทีมดูแลด้านจิตใจคือทีมจิตเวชนะครับจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำภูจากโรงพยาบาลจิตเวชเลยนะราชนครินทร์ก็จะเข้ามาดูแลเยียวยากับญาติกับผู้บาดเจ็บนะครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับเบื้องต้นตรวจสอบกับคุณหมอเท่านี้ก่อนขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับยินดีครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณหมอสุรพงษ์ผดุงเวียงนะครับซึ่งเป็นสสจหนองบัวลำพูขณะนี้คุณหมอเนี่ยอยู่ในพื้นที่แล้วและกำลังจะเข้าไปละแต่ว่าทีมแพทย์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในพื้นที่มาก่อนหน้ากำลังร่วมในการทำการชันสูตร
ค่ะ
ส่วนผู้บาดเจ็บตอนนี้สิบห้ารายแล้วนะฮะ
คือเราที่กังวลนะคะพี่ไก่ที่ฟังจากคุณหมอแล้วนะคะดูเหมือนว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ ท่านผู้ชมอาจเดี๋ยวดูตารางก็ได้นะคะที่เราขึ้นให้ดูก่อนหน้านี้ค่ะตารางสรุปยอดผู้เสียชีวิตจะเห็นว่าผู้เสียชีวิตที่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในตารางนี้สามคนนะคะแต่เมื่อสักครู่นี้ฟังคุณหมอทางสสจจังหวัด มีคนเสียชีวิตเพิ่มอีกสองอ่ะแล้วก็นี่ล่าสุดมีคนยืนยันแล้วนะคะว่าเสียชีวิตเพิ่มอีกสองจริงๆที่โรงพยาบาลหนองบัวลำภูเท่ากับว่าตอนนี้ ถ้าเอาตามนี้นะคะยอดผู้เสียชีวิตขยับขึ้นไปเป็นสามสิบแปดคนแล้วนะคะเสียชีวิตเพิ่มอีกสองคนแสดงความเสียใจกับครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสามสิบแปดรายด้วยนะคะ
แสดงความเสียใจด้วย